พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง เจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายจะได้รับชำระหนี้หรือไม่และจะได้รับชำระหนี้เมื่อไหร่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ เมื่อท่านได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้แล้ว หากท่านยังไม่ได้นำส่งพยานหลักฐานให้ครบถ้วน เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะมีหมายนัดให้ท่านมาให้การสอบสวน เมื่อท่านมาให้การสอบสวนแล้ว หรือกรณีที่ไม่มา เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานเท่าที่มีอยู่ และทำความเห็นเสนอศาล เมื่อศาลมีคำสั่งเป็นประการใดแล้ว เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะได้แจ้งคำสั่งศาลให้ท่านทราบ ซึ่งหากท่านไม่เห็นด้วย ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาได้ภายในกำหนด1 เดือน นับแต่วันที่ทราบหรือถือว่าได้ทราบคำสั่ง หากศาลมีคำสั่งให้ท่านได้รับชำระหนี้และไม่มีคู่ความอุทธรณ์ เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว หากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์สามารถรวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ ก็จะทำการแบ่งทรัพย์สินให้ท่าน โดยที่ท่านจะได้รับชำระหนี้โดยส่วนเฉลี่ยตามจำนวนหนี้ที่ศาลมีคำสั่งให้ท่านมีสิทธิ์ได้รับ เว้นแต่ท่านจะเป็นเจ้าหนี้มีประกันและได้ขอรับชำระหนี้โดยขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์อันเป็นหลักประกันก่อนเจ้าหนี้อื่น หากยังขาดอยู่เป็นจำนวนเท่าใด ท่านก็จะได้รับชำระหนี้โดยส่วนเฉลี่ยเหมือนกับเจ้าหนี้รายอื่น สำหรับคดีที่ฟ้องตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2558 เป็นต้นไป เมื่อท่านยื่นคำขอรับชำระหนี้แล้ว คำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้รายใด ถ้าเจ้าหนี้อื่น ลูกหนี้ หรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อื่น ไม่โต้แย้ง เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีอำนาจพิจารณาสั่งอนุญาตให้ได้รับชำระหนี้ได้ เว้นแต่มีเหตุอันสมควรสั่งเป็นอย่างอื่น ส่วนคำขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้รายใด ถ้ามีผู้โต้แย้ง เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องสอบสวนแล้วมีคำสั่งให้ยกคำขอรับชำระหนี้หรืออนุญาตให้ได้รับชำระหนี้เต็มจำนวน หรืออนุญาตให้ได้รับชำระหนี้บางส่วน ผู้มีส่วนได้เสียสามารถยื่นคำร้องคัดค้านคำสั่งของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต่อศาลได้ภายในกำหนด 14 วัน นับแต่วันที่ทราบคำสั่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ